สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลเวเนซุเอลาได้จัดให้มีการลงประชามติตัดสินว่าเห็นชอบในการอ้างกรรมสิทธิ์ดินแดนร่ำรวยน้ำมันของกายอานาที่เรียกว่าเอสเซกิโบหรือไม่ซึ่งผลการนับคะแนนปรากฏว่าผู้ออกเสียงเห็นชอบ 95% คณะกรรมการจัดการเลือกตั้งได้มีการลงประชามติเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2566 แล้วก็ประกาศว่ามีผู้ออกมาลงประชามติ 10 ล้าน5แสนคนจากผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมด 20 ล้าน7แสนคนแต่ผลนับคะแนนที่บอกว่าเห็นชอบ 95% สร้างความสับสนจากรูปแบบคำถามที่มีด้วยกัน 5 ข้อรวมถึงการถามผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเห็นด้วยหรือไม่กับข้อเสนอการจัดตั้งจังหวัดใหม่ชื่อว่ากายอานาเอสซีกิโบให้สัญชาติเวเนซุเอลาแก่ประชาชนในจังหวัดใหม่ผนวกจังหวัดใหม่เป็นแผนที่ของเวเนซุเอลาและปฏิเสธอำนาจศาลของ ICJ หรือไม่ขณะที่เอนริเก กาปริเลสแกนนำฝ่ายค้านระบุว่าจริงๆแล้วมีคนออกมาใช้สิทธิ์แค่เพียง 2 ล้านเศษเท่านั้นเอสเซกิโบมีพื้นที่ 1.6 แสนตารางกิโลเมตรกินพื้นที่ราว 2 ใน 3 ของกายอานาและเป็นที่อยู่ของประชากร 125,000 คนหรือ 1 ใน 5 ของทั้งหมดเวเนซุเอลายืนยันว่าแม่น้ำเอสเซกิโบทางตะวันออกของดินแดนคือพรมแดนทางธรรมชาติระหว่าง2ประเทศตามที่ประกาศในปีคริสตศักราช 1777 สมัยที่สเปนปกครองแต่อังกฤษมาจัดสรรดินแดนของเวเนซุเอลาใหม่แบบผิดๆในศตวรรษที่ 19 แต่กายอานาก็ยืนยันเส้นเขตแดนตามที่เจ้าอาณานิคมอังกฤษกำหนดและศาลโลกยืนยันตามนั้นในปี 1899 ก่อนหน้านี้กายอานาขอให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ ขัดขวางการลงประชามติและศาลได้เรียกร้องให้เวเนซุเอลาอย่าได้ดำเนินการอะไรที่อาจกระทบกับดินแดนพิพาทโดยไม่ได้เอ่ยถึงการจัดลงประชามติ ความตึงเครียดเรื่องเอเซกิโบเพิ่มขึ้นนับตั้งแต่กายอานาเปิดประมูลแหล่งสำรวจน้ำมันนอกชายฝั่งเมื่อเดือนกันยายนและประกาศการค้นพบแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ในเดือนตุลาคมกายอานาเป็นประเทศเล็กแต่มีปริมาณน้ำมันต่อหัวประชากรสูงพอๆกับคูเวตผลการลงประชามติไม่มีผลผูกมัดแต่ความวิตกกังวลในกายอานาและทั่วภูมิภาคว่าอะไรที่เจตนาที่แท้จริงของเวเนซุเอลาและอะไรคือก้าวต่อไปหลังจากที่ประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรชื่นชมผลลงประชามติว่าเป็นชัยชนะท่วมท้นของฝ่ายที่เห็นด้วยและบอกว่าเราได้ขยับก้าวแรกของขั้นตอนใหม่ทางประวัติศาสตร์ในการต่อสู้เพื่อสิ่งที่เป็นของเรากอบกู้สิ่งที่ผู้ปลดแอกทิ้งไว้ให้เรานักวิเคราะห์ส่วนใหญ่บอกว่าผลพัวพันจากการลงประชามติมีน้อยมากการคิดตั้งจังหวัดใหม่ในเอสเซกิโบ ยิ่งห่างไกลและหากพยายามจะเข้ายึดเอสกิโบมากขึ้นเรื่อยๆก็ถูกต่อต้านจากนานาชาติอย่างแน่นอนกระนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศกายอานาระบุว่าข้อพิพาทชายแดนที่มีมายาวนานระหว่างสองประเทศอยู่ในระดับตึงเครียดอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในขณะที่ฟิลกุนสันนักวิเคราะห์จาก International Crisis Group ก็บอกว่ารัฐบาลเผด็จการเมื่อเจอสถานการณ์การเมืองยากๆก็มักพยายามเล่นประเด็นรักชาติเพื่อระดมเสียงสนับสนุนเขาคิดว่านี่คือสิ่งที่มาดูโรนั้นกำลังทำในเวลานี้ความเคลื่อนไหวนี้อาจจะสร้างความตึงเครียดให้เกิดขึ้นในทวีปแห่งนี้หากว่าผลของการลงประชามติในครั้งนี้จะนำพาไปสู่ที่รัฐบาลเวเนซุเอลานั้นใช้กองกำลังเข้ายึดพื้นที่เอเซกิโบมาจากกายอานาก็อาจจะเกิดสงครามในภูมิภาคขึ้นมาได้นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ